สบายดี
สบายดีค่ะ
วันนี้เป็นหน้าที่แม่ครัวนะครับ แม่ครัวบอกว่าเป็นอาหารคลีนนะครับ กินแล้วไม่อ้วน แต่ดูว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างนะครับ หมูสามชั้นมันเยิ้มๆนะครับ หมูยอนะครับ กุนเชียงหมูนะครับ นี่คือ ไม่อ้วนนะครับ กินแล้วไม่อ้วนครับ ยืนยันการันตีได้ครับ จากแม่ครัว
ไม่มีอ้วนค่ะ
กินแค่ เพราะว่าให้กินแค่2คำนะครับ <laughs> ไม่อ้วนแน่นอน เมนูอะไรครับวันนี้เมนูที่รังสรรค์ขึ้นมาคือเมนูอะไรครับ
ไข่กระทะทรงเครื่องค่ะ
ไข่กระทะทรงเครื่องนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ วัตถุดิบที่เตรียมไว้ก็มีหมูสับ หมูยอ หมูเชียง
กุนเชียง
เอา กุนเชียงนะครับ แล้วก็ ฮอทดอก
ลมควันค่ะ
รมควันนะครับ ไม่ทราบว่าควันไม้อะไรครับ
ไม้พยุงค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง รมควันไม้พยุงนะครับ
นี่ต่อไปเราก็จะเอาไปลวกค่ะ เราแค่เตรียมวัตถุดิบ
เตรียมวัสดุไว้ก่อนนะครับ
วัตถุดิบไว้ก่อน
นี่คือการเตรียมวัสดุครับ
วัตถุ
<laughs> บอกว่าสิไปเฮ็ดเฮือน บอกว่าสิไปเฮ็ดเถียงครับ เตรียมวัสดุ
ที่ใหม่ได้ ใส่ไม้ลิ้นป้าบ่
อย่า มันสิเหม็นคิ้ว
นี่คือเสียรสชาติคือ
นะ หลังจากที่เตรียมวัตถุดิบนะครับ ก็จะมีผักนะครับ
อุ้ย เจ็บไหม
นี่ผักหอม แครอท หอมใหญ่ พริก แล้วก็ผักชีนะครับ ก่อนอื่นก็เอาหมูลงไปรวนนะครับ นี่ส่วนตัวนี้จะลวก แม่ครัวหัวยุ่งครับ
บ่อยู่เด้อเขามัดผมไว้อยู่เด้อ เสียงแมวฮ้อง ลวกกุนเชียงก่อนนะคะ กุนเชียงจะไม่ใช้วิธีทอดนะคะ ใช้วิธีลวกเอา
ทอดน้ำนะครับ กุนเชียงเขาจะทอดน้ำนะครับ
ทอดด้วยน้ำค่ะ กุนเชียง
จะได้ไม่ดำ
กุนเชียงจะได้ไม่ดำ สีจะได้ไม่เข้มจนเกินไป
ถ้าเราใช้น้ำมันทอดกุนเชียงมันจะ
มันจะไหม้
ไหม้นะครับ กุนเชียงเราต้องใช้น้ำทอดนะครับ
ทอดจนกว่าน้ำจะแห้ง ใช่ เจียวไข่ใส่แหนมอะอร่อยอย่างนี้เลย
เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับกุนเชียงทอดน้ำนะครับ ในที่สุดก็น้ำแห้งแล้ว
ยอกับฮอทดอก ยอแบบลมควัน
หมูยอลมควันนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นหมูยอน้ำร้อนลวก หมูยอกับฮอทดอกนะครับ ไข่กระทะ ไข่กระทะ
หมูยอปกติมันก็สุกแล้วแหละ แต่เราแค่ลวกๆ ให้มัน
แซ่บบ่น้อ
ระดับนี้แล้วต้องแซ่บสิคะ
แซ่บบ่ได้ มันสิอ้วน FC บอกว่าบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ บ่าวโทน บ่แซ่บก็ต้องแซ่บ FC วะ
จั่งใดก็ต้องแซ่บคือเก่า
ถืกบังคับให้กินอีกแล้วเว้ย
เพราะว่า ถ้าตอกอีกฟองนึงใส่ด้วยกันเผื่อมันแตกไข่เน่าใส่
ใช่ไหม
จับเวลาก่อนค่ะ
ปิดฝา
ชึบ
เปิดออกมามันก็ยัง
ประมาณ 2 ถึง 5 นาทีแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน บางคนชอบสุกมาก บางคนชอบสุกน้อย
อืม อืม
แล้วแต่ ถ้าสุกน้อย ก็จะเป็นยาโดปชนิดหนึ่ง
จริงเหรอ
เพิ่มกำลังวังชา
พุ่นนะ
ของท่านชาย
อียะ
จับเวลา
ผ่าน เวลาผ่านไป2 นาทีครึ่งนะครับ
ดูซิมันจะสุกประมาณไหนถ้า2 นาทีครึ่ง โอ้ขนาดนี้พอดีเลย ใช่ไหมตัวเองชอบแบบนี้ไหม
อืม
ดูเนยมันขึ้นมา
นั่นแหละ ใส่เครื่องเลย
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะสุกมากกว่านี้ เพราะว่าใส่เครื่องแล้วก็อบอีก2 นาที
เติมเครื่องลงไป สั่งได้นะครับส่งทั่วประเทศ ถาดละ500ส่งฟรีครับ
บือ ระดับอาหารภัตตาคาร
กินแล้วได้คานแน่นอน
<laughs> คานเพราะอะไรอะ
เพราะมันเป็นอาหารภัตตาคารไง นี่
เราต้องจัดหน้าให้สวย
ทำให้เหมือน แม่ครัวนะครับ
แล้วก็เหลือผัก
เป็นไดล่ะเป็นได บอกแล้วอย่าให้ลงมือเอง ถ้าบ่าวโทนลงมือเองปานนี้กินจนไปนอนแล้ว
หมุนอุ้ยปุ้ย บ่าวโทนไม่ค่อยชอบแต่งหน้า เพราะว่าบ่าวโทนเป็นผู้ชายก็เลยแต่งหน้าไม่เป็น
บ่าวโทน จับโห้ยจับโห้ยเลยแล้วบ่ต้องไปกองแนวนั้นดอก
เราต้องให้เห็นรูปไข่ ชอบพริกก็ใส่พริกนะคะ
พริกป่นจังหอม
พริกอันนี้ก็หอมคือกัน
ไข่หน่วยหนึ่งเอาพริกป่นโรยไข่อีกหน่วยหนึ่งเอาข้าวคั่วโรย
ไข่อีกหน่วยนึงเอาบองปลาร้า
อืม
ใส่ พริกใส่นิดนึงเพราะว่าเขาก็ชอบกินพริกเหมือนกัน แล้วพริกไทยล่ะ
พริกไทยก็ใส่ทีหลังไงหลังจากที่สุกแล้ว
นั่นแหละถามดูเฉยๆตัวเองเอาไว้ไหน โอ้ย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นึ่งอีก
รอติดตามครับพี่น้องว่าสิเป็นลักษณะใดนะครับสิรสชาติเป็นยังไงรอติดตาม คลิปต่อไปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมัยสักก่อนในพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ